สวัสดีครับท่านผู้ชมไปกันต่อกับเซียนหลิม เจอกันอีกครั้งหนึ่งเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เซียนหลิมจะนำเสนอ อยู่ ผ้าเห็ดอยู่สองสูตรเนาะอ้าวสูตรแรกสูตรที่เซียนหลิมนำเสนองวดก่อนเนาะ เม็ดเดียว ชุดนี้นำเสนอแล้วชุดนี้นำเสนอไปแล้ว วันนี้จะนำเสนอเม็ดเดียว แล้วก็วิ่งบนล่างสองสูตร แล้วก็แถมกำลังวันเด้อท่านผู้ชม แล้วก็จะมีสูตรล่างเม็ดเดียวให้ดูอีก อ่ะไปกันที่เม็ดเดียวแค่นๆบนล่าง นี่ลงมาแล้ว สามงวดเด้อท่านผู้ชม ก็เข้าวินอยู่ที่สาม ครั้ง เม็ดเดียวแค่นๆมาดูงวดนี้ เดี๋ยวเซียนหลิมจะไล่ตั้งแต่งวดที่ลงมาเนาะว่าวิธีทำวิธีคิดคิดยังไง วิธีคิดก็คือ หลักพัน หลัก สิบบน หน่วย เอ้ยหลักสิบ ขออภัยขออภัย <laughs> ล่วงอีกแล้วเซียนหลิมล่วงอีกแล้ว หลักสิบคูณด้วยเจ็ด แล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่สอง คลิปก่อนหน้านู้นเซียนหลิมขออภัยเด้อท่านผู้ชมเซียนหลิมไปนำข้อมูลมามัน ในเน็ตมันสลับกันอยู่ ขออภัยจริงๆสำหรับงวดนี้เซียนหลิมนำข้อมูลมาจากเรียงเบอร์เด้อเดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอ ด้านข้างว่าเอามาจากใสเนาะ นี่คงเรียงสีงวด ไล่เช็คแล้วไม่พลาดแน่นอนเป็นครั้งที่สองชุดนี้เนาะ ก็คือหน่วยครั้งที่สองเนี่ย คูณด้วยสอง บวกห้า คงที่ อ้าวมาดูกันท่านผู้ชม หนึ่ง บวกเก้า บวกสี่ คูณด้วยเจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดบวกแปด ศูนย์สองเป็นศูนย์ บวกห้า ได้เท่ากับ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดแปดบวกห้าเป็นสาม งวดที่ลงฟันไปที่สามเด้อบนล่างเม็ดเดียวแค่นแค่น มาดูผลที่ออกเนาะท่านผู้ชม ผลที่ออก ก็มาที่บน อ้าว งวดถัดมาที่เซียนหลิมนำเสนอเนาะวิธีคิดก็เหมือนเดิมเนาะ หลักพัน หลักสิบ หลักสิบคูณเจ็ด หน่วย คูณสอง บวกห้า ได้สาม บวกศูนย์ บวกเจ็ดคูณเจ็ดสี่สิบเก้า ศูนย์สอง ก็ได้ศูนย์ บวกอีกห้าคงที่เท่ากับ สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด ได้เจ็ด มาดูหวยที่ออกเด้อท่านผู้ชมก็มาเข้าวินอยู่ที่เจ็ดนี่เด้อ ถัดมาถัดมา หมดถัดมา เหมือนเดิม คูณสองบวกห้า ได้ เจ็ดบวกสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าบวกเก้า เก้าสองสิบแปดบวกแปด ได้เท่ากับ อย่าเพิ่งได้เท่ากับบวกห้าก่อนเด้อ เจ็ดสองเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกหกบวกห้าเท่ากับหนึ่งก็จะได้หนึ่ง งวดที่ผ่านมาเซียนหลิมฟันไปที่หนึ่งเด้อนี่เห็นบ่ เนี่ย หนึ่ง อ้าววิธีคิดคำนวณให้ดูแล้ว แล้วผลที่ออกก็คือ หนึ่งมา อ้าวไปกันต่องวดนี้ท่านผู้ชม เหมือนเดิม ก็จะได้ สามบวกแปด เก้าคูณเจ็ด ก็จะได้เก้าเจ็ดหกสิบสามก็คือสาม เก้าสองสิบแปด บวกอีกห้า ได้เท่ากับ สามบวกแปดเป็นสิบหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ด งวดที่สิมา เม็ดเดียวแค่นแค่นเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่าง ได้เจ็ดเด้อท่านผู้ชมเอา มาดูกันว่าสิมาบ่มันสิมาบ่ ตามสูตรที่เซียนหลิมนำเสนอ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อท่านผู้ชม มีอีกสูตรหนึ่งที่เซียนหลิมจะนำเสนอเด้อท่านผู้ชมง่ายๆง่ายๆง่ายๆสบายๆแต่เข้าดีเรื่องเม็ดเดียวล่างลองดูเด้อท่านผู้ชม ง่ายจริงตัวนี้ เดี๋ยว วิธีคิดนอก ครั้งที่สองเหมือนเดิมด้วยท่านผู้ชม สามตัวหน้าครั้งที่สองเนี่ย เดี๋ยวข้อมูลเซียนหลิมจะขึ้นให้ตรง มุมนี้เนาะ มุมนี้ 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 ว่าเอามาจากไสเนาะ เรียงให้หมดแล้ว ไม่สลับแน่นอนเนาะ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาด <laughs> เอา ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยท่านผู้ชมเนื่องจาก ไม่มี ไม่มี ไม่ ไม่สามารถรู้ได้ ว่า เป็นครั้งที่สองจริงหรือเปล่า แต่ก็นำข้อมูลที่น่าเชื่อถือมา เอา ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน มาดูวิธีคิดท่านผู้ชม เม็ดเดียวล่าง สามตัวท้ายครั้งที่สอง สามตัวหน้าครั้งที่สอง เซียนหลิม สามตัวหน้าครั้งที่สอง ปากเซียนหลิมนี่ร่วงอยู่เรื่อยเลย เอ้า วิธีคิดก็คือหลักร้อยสอง หลักสิบหนึ่ง สองหกสิบสอง สองหกสิบสอง ในสองมาบวกกับสี่ ในเท่ากับ หก มาดูผลที่ออกก็คือ หกหนึ่ง เอาไปกันต่อท่านผู้ชม สามตัวหน้าครั้งที่สองเหมือนเดิม เก้าสองสิบแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง เก้าสองสิบแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง ทำไมได้หนึ่งเนาะ เก้าสองสิบแปด แปดบวกสามเป็นหนึ่ง ทำไมไม่มา เนื่องจากข้อมูลตัวนี้มันสามารถวางสลับกันได้เนาะท่านผู้ชม แต่ตามสูตรมันลงตัว น่าจะไม่ตรงชุดนี้ขออภัยเด้อ ถ้าเป็นครั้ง เรามาเช็คดูว่าตัวนี้เป็นครั้งที่สองบอ เอา ตามสูตรมันลงตัวเนาะ เอา สี่สองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ก็คือถ้านำชุดนี้มาจะได้ศูนย์เนาะ สันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะผิดเนาะ น่าจะเป็นครั้งที่หนึ่ง เพราะตามสูตรมันลงตัว วิธีไล่เช็คมันก็ยากเนาะ เนื่องจากเขาวางสลับกัน เอา แต่ถ้า ถ้า ตัวนี้จริงก็คือหลุดเนาะ แต่ตามที่ดูมาไม่หลุดเนาะ เอา ถ้าเป็นชุดนี้ก็คือเข้าวินเนาะ มาดูกันท่านผู้ชม งวดถัดมาเหมือนเดิม สี่กับห้า สี่สองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม ได้เท่ากับสาม ก็คือมาอยู่ที่หน่วย งวดถัดมาท่านผู้ชม สามสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ก็คือเข้าวินอยู่ที่เก้าเนาะ เก้าสองสิบแปด แปด บวกศูนย์ได้ศูนย์ก็คือแปด ก็เข้าวินอยู่ที่แปดเด้อท่านผู้ชม สังเกตได้มาหน่วยหมดเลยเด้อท่านผู้ชมนี่ งวดนี้น่าจะข้อมูลคลาดเคลื่อนอยู่เนาะ แต่เซียนหลิมก็เอาตามข้อมูลที่เซียนหลิมนำเสนอไปเนาะ เอา ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เอาชุดท้ายๆให้มันชัวร์ก่อน นี่มันผ่านมาแล้ว ไม่เป็นไร ถ้ามีใครที่ record ไว้น่าจะรู้ เอา ไปกันต่อไปกันต่อไม่รอช้า ห้าสองเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์สิครับ ก็คือศูนย์ ก็มาที่หน่วย อือหือ ถ้างวดนี้มาหน่วยก็คงจะดีเนาะท่านผู้ชม เอาไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ แปดสองสิบหก หกบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ อ้าวได้หกท่านผู้ชม มาดูกันงวดสิมานี้สิเป็นจังได จะมีหกไหม สูตรที่เซียนหลิมหลักหน่วยของเซียนหลิมที่ลงไปเนาะไม่มีหกเด้อท่านผู้ ได้ได้สามหนึ่งเจ็ดเนาะ เอามาดูกันว่าตัวไหนจะเข้าวินเนาะท่านผู้ชม เม็ดเดียวแขนแขนล่าง ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อท่านผู้ชม ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ส่วนอีกสูตรหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ขอ ไหนๆก็ลงแล้วลงให้ครบไปเลย สูตร วิ่งบนล่างสองสูตร ของเซียนหลิมเนาะ เอาสูตรที่หนึ่งก่อนแล้วกัน สูตรที่หนึ่งยังไม่หลุดเนาะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ยาวมาถึงเนี่ย ก็คือหกก็เข้าเวียนอยู่ที่หกเนี่ย สาม ห้า แล้วก็มาสาม แล้วก็มาสองมาบนเลยเนาะนี่เห็นไหมยังไม่หลุด ได้เจ็ดกับแปดงวดที่ผ่านมาก็มาแปดเนี่ย งวดนี้ยังไม่หลุด เนี่ยงวดปัจจุบันได้แปดกับเก้าด้วยท่านผู้ชม ส่วนอีกสูตรหนึ่ง ก็เข้า แล้วก็เข้า ก็มาหลุดอยู่สองครั้งนี่ สูตรนี้ ครั้งก่อนนู่น ก็มาเข้าอยู่เจ็ดแปดทั้งสองตัวเลยมาทั้งสองตัวแล้วก็คำนวณได้เจ็ดแปดเหมือนกันที่เซียนหลิมนำเสนอไปเนาะ ก็ยังมาอยู่ที่แปด มาดูงวดปัจจุบันชุดนี้ได้ห้ากับหก สิเป็นจังไหนสองสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ ส่วนเดี๋ยวกำลังวัน เขียนกำลังวันให้ซะหน่อยหรือท่านผู้ชมนำไปจับไปเทียบเอา กำลังวัน อังคาร อังคารกำลังวันมี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด อ่ะ ยังไม่หลุดเด้อท่านผู้ชมชัวร์ตัวนี้ชัวร์มากตัวประกบตัวจับตัวเทียบ อ้าว จัดไปในหลายสูตรเอา เม็ดเดียวแคนๆได้เจ็ดชุดล่างได้หกกำลังวันวันอังคาร ศูนย์ห้า สี่เจ็ด ส่วน สองสูตร สูตรที่หนึ่งเดินดียาวมากได้แปดกับเก้าอีกสูตรหนึ่งได้ห้ากับหกเอ้า สูตรไหนจะเข้าวินสูตรไหนจะ คอหักก็ เดี๋ยวรู้กัน อ่ะสำหรับคลิปนี้เวลาก็เยอะแล้วท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ว่ากันไม่ว่ากันถ้าชอบก็ค่าค่าก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซียนหลิมในเด้อ ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้า